ตอนที่สองค่ะ ของคู่นี้ คู่นี้อาจจะไม่หวือหวานะคะทุกคน แต่ว่า ก็ฟังแบบเพลินๆน่ะ เออ เปิดทิ้งไว้ แล้วก็นอนฟังเพลินๆ อาจจะไม่ค่อยได้แบบกร้าวใจเหมือนคู่อื่นๆนะคะ แต่ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ฟัง เพราะว่าเป็นคู่ที่ยิ้มแก้มปริกันได้เหมือนกัน ไอ้โจ ไอ้กราฟ ทางนี้ เสียงของพลก็เรียกขึ้น ที่ตรงทางเข้าหน้ามหาลัย เพราะว่าตอนนี้ ทุกคนก็เดินทางมาที่มหาวิทยาลัยแล้วค่ะ โจกับกราฟก็รีบเดินมาหาเพื่อนทันที ซึ่งพล ก็ยืนรออยู่ มารอนานหรือยัง กราฟก็ถามขึ้น ไม่นานหรอก เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เหมือนกันแหละ อืม บีมก็พูดขึ้นยิ้มยิ้มด้วย นี่ยังไม่ถึงเวลาไปหาข้าวกินกันก่อนดีไหม โจก็ชวนเพื่อนๆทุกคน ซึ่งโจและก็กราฟอ่ะยังไม่ได้กินข้าวเช้าไงทุกคน ส่วนคนอื่นๆก็ยังไม่ได้กินข้าวเหมือนกัน ก็เลยตกลงกันว่าโอเค เดี๋ยวจะเดินไปหาร้านข้าวใกล้ๆ เพื่อกินข้าวกัน บีมน่ารักดีนะ เวลาใส่ชุดนักศึกษา กราฟก็ทักบีมขึ้นนะคะทุกคนตอนที่นั่งกินข้าวอยู่ แฮม โจก็แกล้งกระแอมขึ้นนิดๆ ทำให้กราฟหันไปมอง ก็เห็นโจนั่งทำหน้ามุย ซึ่งจริงๆแล้วโจนางก็แกล้งแหละ พลกับบีมก็นั่งยิ้มขำเมื่อเห็นท่าทีของโจ อะไรติดคอ กราฟก็ถามขึ้นเสียงนิ่งๆ เปล่านี่ โจตอบกลับ แล้วก็เขี่ยข้าวไปมา จริงๆแล้วอ่ะ โจอ่ะ ก็รู้สึกแบบ เจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดในใจแหละ ที่ได้ยินกราฟชมบีม เพราะว่าในอดีตทุกคนจำได้ไหมว่า กราฟอ่ะเคยชอบบีมมาก่อน อืม ในสมัยก่อนที่บีมอ่ะจะคบกับการแบบจริงจัง แล้วก็ก่อนที่โจกับกราฟอ่ะจะคบกัน กราฟเคยแอบชอบบีมมาก่อน แล้วตามติดบีมมาตลอดเลย ถึงแม้ว่าตอนนี้กราฟอ่ะจะคบกับโจแล้วก็ตาม แต่โจก็อดคิดเรื่องนี้ไม่ได้ คืออดคิดมากไม่ได้สักทีโจอ่ะนางก็คิดมากเนาะ เห็นเป็นผู้ชายดิบๆห่ามๆ แต่สุดท้ายนางก็คิดมากเฉยเลย กราฟก็หลีตามองโจนิดๆ รู้แหละว่าโจอ่ะหึง อย่ามาบ้าว่ะโจ กำลังอารมณ์กำลังอารมณ์ดีๆอยู่ มาทำให้หงุดหงิดอีก เฮ้ย กราฟก็พูดออกมาก่อนจะนั่งกินข้าวต่อโดยที่ไม่สนใจโจ โจก็รู้สึกผิดขึ้นมาในใจนิดหน่อยละค่ะ อย่าทะเลาะกันสิ บีมก็พูดเตือนโจกับกราฟ ส่วนพลหลังจากนั้นก็รับโทรศัพท์ออดี้ เมื่อทั้งสี่คนกินข้าวเรียบร้อยแล้วก็พากันเดินกลับมาที่มหาลัยอีกครั้ง เพราะเมื่อกี้นะคะ ไปกินข้าวกันอยู่หน้ามหาลัย งั้นพวกเราแยกกันตรงนี้เลยนะ ถ้าใครเลิกก่อนก็มารอตรงโต๊ะด้านหน้านี้ละกัน พลพูดขึ้น พอทุกคนอยู่กันคนละคณะ ทุกคนก็จะต้องไปเข้าปฐมนิเทศกับคณะของตัวเอง อืม กราฟตอบรับก่อนที่พลกับบีมจะเดินแยกไปที่คณะของตัวเอง กราฟก็เดินไปที่คณะของตัวเองเหมือนกัน มับ โจก็จับแขนของกราฟเอาไว้ก่อนที่กราฟจะเดินไป มีอะไร กราฟก็หันมาถาม โจก็ขมวดคิ้วนิดๆแล้วถอนหายใจ <sighs> ขอโทษ โจพูดบอกออกมา ซึ่งกราฟก็รู้ดีว่าโจขอโทษเรื่องอะไร กราฟก็หันมาหาโจพร้อมกับมองหน้าคนรัก กูกับมึงผ่านอะไรกันมาบ้าง มึงลืมไปแล้วหรือไง กูกับบีมอะเป็นได้แค่เพื่อนกัน มึงไม่จำเป็นจะต้องมาคิดมากเรื่องนี้เลยรู้ไหมโจ กราฟก็พูดขึ้นแบบจริงจัง เพราะ รู้ว่าโจยังคิดมากเรื่องที่บีมกับแบบเรื่องที่กราฟอะเคยปลื้มบีมมากๆ เคยชอบบีมมาก่อน ทั้งๆที่บีมอะเป็นแฟนกับการ ซึ่งการก็เป็นพี่ชาย ของกราฟเอง โจนางก็ยังคิดมากอยู่ไง แต่คือจริงๆแล้วอะ กราฟนางไม่ได้คิดอะไรกับบีมแล้วจริงๆทุกคน อืม ขอโทษที่คิดมาก ที่ทำให้มึงหงุดหงิด โจก็เลยบอกขอโทษออกมา อืม อย่าคิดเล็กคิดน้อยอีกล่ะ กราฟพูดออกมาแล้วทำท่าจะเดินต่อ แต่โจก็ยังดึงไว้ มีอะไรอีก กราฟก็ถามออกมาอย่างงงๆ พอคิดว่า โจอะเคลียร์แล้ว ยิ้มให้หน่อยดี นะ ยิ้มให้กูหน่อย โจก็พูดขึ้น กราฟก็เลิกคิ้วขึ้นอย่างสงสัย ว่าอะไร ยิ้มอะไร กราฟก็ถามกลับไป ก็มึงยังไม่ยิ้มให้กูเลยนะวันเนี้ย ตั้งแต่ตอนที่หงุดหงิดให้กูเรื่องบีมอะ ยิ้มให้หน่อยสิ จะได้สบายใจ โจก็พูดออกมา ทำให้กราฟยิ้มคำออกมา โดยไม่ต้องขอซ้ำ โจก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาเลยค่ะ เมื่อเห็นรอยยิ้มของแฟน มึงนี่ถ้าจะบ้าว่ะ ไปไป เดี๋ยวก็รายงานตัวไม่ทันหรอก กราฟ ว่าคนรักแล้วโบกมือไล่ โจถึงยอมปล่อยแขนกราฟ แล้วทั้งสอง ก็เดินแยกไปคณะใครคณะมัน กราฟก็เดินเข้ามาในอาคารเพื่อรายงานตัว มีนักศึกษาใหม่เข้ามารายงานตัวมากมาย เมื่อรายงานตัวเรียบร้อยแล้วก็รอปฐมนิเทศ กราฟก็เดินไปนั่งที่โต๊ะม้าหินอ่อน เพื่อรอเวลา โทษทีนะ นายเรียนสถาปัตย์ภายในหรือเปล่า ผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ก็เดินเข้ามาทักกราฟ และถามขึ้น กราฟก็เงยหน้ามองก่อนจะพยักหน้ารับ เราก็เรียนสถาปัตย์ภายในเหมือนกัน พอดีเห็นนายตอนไปรายงานตัวเลยลองเข้ามาถามดูขอนั่งด้วยคนได้ไหม อีกฝ่ายก็พูดขึ้น ได้สิ กราฟตอบกลับไปแล้วก็ส่งยิ้มให้อย่างเป็นมิตร เราชื่อสนนะ นายล่ะ อีกฝ่ายก็แนะนำตัว กราฟ กราฟพูดขึ้น ก่อนที่ทั้งสองคนจะนั่งคุยกันนิดหน่อย และก็มีเพื่อนๆที่เรียนเอกเดียวกันเข้ามาทักทาย ทุกคนนึกภาพออกไหมว่าวันประถมนิเทศใหม่อ่ะ หลายๆคนคือส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ทุกคนก็ไม่รู้จักกันหรอก ถ้าไม่ใช่มาจากโรงเรียนเดียวกัน หรือเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วนัดกันว่าแบบเออเข้าคณะนี้ดีไหมอะไรอย่างนี้นี่นู่นนั่น วันนี้ก็เลยเปรียบเสมือนเป็นวันที่ ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ในวันประถมนิเทศนั่นแหละ อืม ฟีลลิ่งนั้น พรุ่งนี้ จะมากี่โมง สนก็ถามกราฟขณะเดินไปยังด้านหน้าคณะด้วยกัน ซึ่งตอนที่คุยกันกราฟขอให้สนคุยแบบเป็นกันเอง เพราะว่าจะได้สนิทกันไวๆขึ้น ก็คงจะเจ็ดโมงแล้วแหละ กราฟก็ตอบกลับ งั้นกูขอเบอร์มึงหน่อยได้สิได้ไหม ขอเบอร์หน่อยสิ เผื่อมาถึงแล้วจะได้โทรหา สนพูด กราฟก็เลยแลกเบอร์กันกับสนนะคะทุกคน แล้วนี่มึงจะไปไหนต่อ สนก็ถามขึ้น เพราะว่ารู้สึกไม่ได้อึดอัดเวลาที่คุยกับกราฟอะ รู้สึกแบบ อืม ก็คุยกันง่ายขึ้น สนิทกันไวขึ้น ขนาดเพิ่งเจอกันวันเดียวนะ อาจเป็นเพราะว่ามาจากต่างจังหวัดเหมือนกันก็ได้ แล้วเข้ามาเรียนที่กรุงเทพเหมือนกัน กูนัดเพื่อนที่คณะ อื่นไว้อะ เป็นเพื่อนม.ปลาย พอดีสอบติดที่เดียวกัน แต่คนละคณะ โน่นไง รอกันอยู่โน่นสองคน กราฟชี้ไปที่โต๊ะ ซึ่งนัดกับเพื่อนๆไว้ แล้วตอนนี้ก็มีเพื่อนๆสองคนมารออยู่ เออเออ งั้นเดี๋ยว กูแยกกับมึงตรงนี้เลยละกัน เจอกันพรุ่งนี้นะ สนก็พูดบอกออกมา เพราะยังไม่สนิทถึงขั้นที่จะเข้าไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆของกราฟหรอก แล้วสนก็เดินแยกไปนะคะ ใคร โจถามขึ้นทันที เมื่อกราฟอะเดินเข้ามา เพื่อนที่เรียนห้องเดียวกันอะกราฟพูดขึ้นโจก็เลยพยักหน้ารับ แล้วก็ส่งแก้วน้ำที่ซื้อให้กราฟอะ กราฟก็รับมาดื่ม แล้วนี่ไอ้พลยังไม่มาอีกเหรอวะ กราฟก็พูดขึ้น เพราะว่าตอนนี้ที่รออยู่มีแค่บีมและโจ เดี๋ยวก็มาแล้ว เมื่อกี้โทรคุยกันแล้ว บีมพูดขึ้น แล้วทุกคนก็นั่งรอกันเรื่อยๆ จนกระทั่งพลวิ่งกระหืดกระหอบมาหาเพื่อน โทษทีว่ะ พอดีอาจารย์ที่ปรึกษาเขาเรียกคุยนอกรอบอะพลบอกเพื่อนๆ แล้วนี่เราจะไปไหนกันต่อ แล้วพลก็ถามขึ้นอีกนะคะ ไปที่ห้องกูไหมหาซื้ออะไรไปกินกัน กราฟก็ชวนขึ้น เพราะว่าคือต้องยกเว้นอย่างนี้นะคะว่ากราฟกับโจอะถึงแม้ว่าจะตั้งกฎด้วยกันว่าห้ามให้เพื่อนมาห้องแล้วก็ห้ามให้เพื่อนค้างแต่ยกเว้นคือพลกับบีมจะไปตอนไหนก็ได้แล้วก็จะนอนค้างก็ได้ เพราะว่าสี่คนนี้เป็นเพื่อนกันตอนสมัยที่เป็นม.ปลายแล้วก็อยู่จังหวัดเดียวกันคือเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันอยู่แล้วนะคะ บีมกับพลก็ตอบรับก่อนที่ทั้งสามคน จะนั่งรถประจำทางเพื่อไปคอนโดของโจ และก็กราฟ ทั้งสี่คนค่ะทุกคน ขออภัย จากนั้นก็พากันเดินไปซื้อของกินที่ตลาดนัดที่อยู่ใกล้ๆคอนโด โห คอนโดมึงอะสองคนอะ หรูจังวะ พลก็เดินเข้ามาในห้องพัก แล้วก็รีบเดินสำรวจทันที ตอนแรกพี่ออดีเขาจะหาซื้อคอนโดให้มึงเหมือนกันนี่ ทำไมมึงไม่เอาวะ โอ้โห ทุกคนทำไมมีแต่สายเปย์ คือจริงๆแล้วอ่ะ ทีแรกการก็จะซื้อให้บีมใช่ไหม แล้วออดี้ก็จะซื้อให้พล โอ้โห แฟนสายเปย์มากเวอร์ คือโจอ่ะถามพลขึ้น ทำไมพลถึงไม่เอาคอนโดที่ออดี้จะซื้อให้ เพราะออดี้อ่ะเคยเล่าให้กับโจฟัง เพราะโจอ่ะสนิทกับทางออดี้ ไม่เอาอ่ะ เปลืองเงินเขาเปล่าๆ หอธรรมดากูก็อยู่ได้ พลพูด บีมก็เข้าไปในครัว เพื่อเทอาหารใส่จาน บีมนี่จะเป็นคนแบบเออ คอยแบบทำนี่ทำนั่นให้เพื่อนๆแหละ บีมอ่ะจะ feel look แบบเรียบร้อยสุด เดี๋ยวกูกับกราฟไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ โจก็พูดขึ้น ก่อนที่จะทิ้งเพื่อนทั้งสองไว้ด้านนอก ส่วนตัวเองกับกราฟก็เดินเข้ามาในห้องนอนต่อ พรึบ โจก็นอนแผ่ลงไปบนเตียงทำให้กราฟหันมามอง เป็นอะไรหรือเปล่าวะ กราฟถามขึ้น โจก็ยิ้มนิดๆที่เห็นคนรักเป็นห่วง ไม่ได้เป็นอะไร แค่เมื่อยตัว โจก็ตอบกลับมายิ้มยิ้ม กราฟก็เลยได้แค่พยักหน้ารับ แล้วก็ปลดเนคไทออก โจก็นอนมองอยู่ ไม่ลุกมาเปลี่ยนเสื้อผ้าหรอวะ กราฟถามโจที่ยังนอนอยู่ที่เดิมในขณะที่กราฟเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วค่ะ มาปลดเนคไทออกให้กูบ้างสิ โจก็พูดขึ้น มือมึงก็มีปลดเองสิ กราฟก็บอกด้วยน้ำเสียงปกตินั่นแหละ ปลดให้หน่อยเร็วๆ โจแกล้งเรียกเสียงเข้มทำให้กราฟหันไปมองทันที มึงสั่งกูเหรอฮะ กราฟก็ว่ากลับมาแบบไม่จริงจังหรอกอยากจะแกล้งโจไง โจก็มองหน้ากราฟนิ่งๆ แล้วทั้งสองก็มองหน้ากันสักพักค่ะ ไม่ได้สั่งแต่ขอร้อง please โจพูดออกมาแล้วก็ทำหน้าทะเลนใส่ ควรทีน กราฟพูดออกมา ทั้งที่ปากยังคงยิ้ม แล้วก็ขยับมาเพื่อปลดเนคไทให้กับโจ โจนี่ก็ยิ้มกว้างอย่างพอใจ feel แบบเมียปลดเนคไทให้ feel ประมาณนั้น สบายเป็นคุณชายเลยนะมึง กราฟก็บ่นขึ้นเล่นๆ พึบ โจเอื้อมมือไปรั้งเอวของกราฟเข้ามาหาตัวเอง ทำให้กราฟนี้เอนตัวไปบนอกของโจโดยไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ มึงจะกอดทำไมเนี่ยโจ ฮะ กูถอดเนคไทให้มึงไม่ถนัดเว้ย กราฟก็โวยวายขึ้นเล็กน้อย พร้อมกับจะดันตัวเองออกจากอ้อมกอดของโจ จุ๊บ ให้ชื่นใจ โจพูดขึ้น แล้วก็ทำหน้าลอยหน้าลอยตานุภาพออกปาโจคือมันทะเลนไง เออ กราฟนี่ชะงักไปนิดเลย อีกโจ กราฟกำลังจะโวยวายขึ้นมาอีกครั้ง โจก็ยกตัวขึ้นมา ทำแบบเดิมอีกจุ๊บ เฮ้ยชื่นใจจริงๆ โจก็ยิ้มขึ้นมาอีกลอยหน้าลอยตาอีก ตอนนี้กราฟคือเขินหนักมาก ปึก โอ้ย กราฟ โจ ตัวงอทันที เราก็ร้องออกมาดังมาก เมื่อกราฟต่อยเข้าไปที่ท้องแบบจริงๆไม่ได้แรงมากนักหรอก แต่ก็ทำให้คนที่ไม่ทันตั้งตัวจุกได้เหมือนกันนะคะ แล้วโจก็รีบปล่อยมือออกจากเอวของกราฟ มากุมท้องของตัวเองแทน กราฟนี่รีบลุกขึ้นยืนเลย ฝ่ายโจหาเรื่องตลอดเลยนะ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วออกไปกินข้าวด้วย เดี๋ยวนี้เลยนะ บีมกับพลเขารออยู่เว้ย กราฟก็โวยวายกลบเกลื่อนความเขินของตัวเองแล้วรีบเดินออกจากห้องไปก่อน โดยมีโจนอนงอตัว แต่ปาก ก็ยกยิ้มอย่างมีความสุขที่ได้หยอกคนรักให้เขินเล่นๆ โจอ่ะนางชอบเวลาที่หยอกให้ กราฟอ่ะเขิน กราฟก็เดินบ่นออกไปเบาๆจากห้องนอน ก็พบว่าบีมกับพลนั่งที่หน้าทีวีห้องรับแขกรอแล้ว เป็นอะไร หน้าแดงๆวะ พลพูดขึ้น กราฟรีบยกมือมาจับแก้มตัวเองทันทีเลย เปล่านี่สงสัยอากาศร้อน พอดีในห้องนอนกูยังไม่ได้เปิดแอร์ กราฟพยายามที่จะตอบด้วยน้ำเสียงให้ปกติที่สุด เพราะว่ากลัวเพื่อนจะจับผิด แล้วโจล่ะ บีมก็ถามถึงโจบ้าง กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า เดี๋ยวก็ออกมา กราฟตอบกับยิ้มยิ้มแล้วนั่งรอสักพักโจก็เดินออกมา แล้วก็ทรุดตัวนั่งที่พื้นด้านหน้าโซฟาที่กราฟนั่งอยู่ ทุกคนนึกภาพออกปะ คือกราฟนั่งอยู่บนโซฟา แล้วโจก็นั่งอยู่ด้านล่างโซฟาตรงพื้น ที่ติดกับกราฟ ของกินถูกวางเอาไว้บนโต๊ะกระจก เรียบร้อย กินกันเลยหิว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  โจพูดออกมา กราฟก็เลยเอาเข่ากระแทกหลังคนรัก ที่ตอนนี้ทำมาบ่นหิว กราฟก็ว่าออกมาโจก็ยิ้มรับ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร แล้วทั้งสี่คนก็กินอาหารด้วยกัน กินอิ่มสักพักพลกับบีมก็ อยู่เล่น ที่นี่แหละ ก่อนที่จะพากันกลับไปที่หอ เพราะบีมกับพลอ่ะอยู่หอเดียวกัน และแล้วภาพก็ตัดไปนะคะ ช่วงชีวิตนักศึกษาใหม่ ก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดๆค่ะ เพราะว่าทำกิจกรรมเยอะ ทั้งโจและกราฟ เวลาที่กลับมาคอนโดนี่ก็คือแบบสภาพคืออิดโรยทุกวัน แต่ทั้งสองก็คุยหยอกล้อกันตามปกตินะคะ ในชีวิตประจำวัน กราฟก็ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ในห้องในคณะ โจก็เหมือนกัน วันนี้รุ่นพี่ที่คณะของกราฟก็เรียกน้องๆมารวมตัวกันที่หน้าลานคณะ เพื่อพูดคุยกัน ทำให้โจที่เลิกเร็วกว่า ก็เลยต้องเป็นคนมารอกราฟ พอกราฟส่งข้อความไปบอกแล้วว่าจะเลิกช้า โจก็นั่งรอที่หินอ่อนใต้ซุ้มไม้ โจได้แต่ชะเง้อมองหาคนรัก ก็เห็นว่ากราฟอะนั่งโดดเด่นอยู่ตรงกลางเลย กราฟก็เห็นโจเหมือนกันว่าโจมารอแล้ว รุ่นพี่ก็พูดคุยและนัดแนะเรื่องรับน้องอยู่สักพักก็ปล่อยให้น้องๆแยกกัน กราฟก็เดินเข้ามาหาโจพร้อมกับเพื่อนๆ รอนานไหม กราฟพูดขึ้นโจก็เลยส่ายหน้าไปมาพร้อมกับมองเพื่อนๆของกราฟ ที่ยืนอยู่ด้านหลัง อ๋อ เออ นี่สน พะพาย อาร์ต เพื่อนที่เรียนด้วยกัน พวกมึงนี่โจ เอ่อ เพื่อนกูตอนม.ปลาย เรียนอยู่วิทยาศาสตร์การกีฬา กราฟพูดเสียงแผ่วในตอนท้ายตอนที่แนะนำว่านี่คือโจนะเป็นเพื่อนม.ปลาย เพราะว่าตอนนี้กราฟอะยังไม่กล้าที่จะบอกกับคนอื่นๆว่าเป็นอะไรกับโจ คือเพื่อนที่มหาลัยอะค่ะ กราฟยังไม่กล้าบอกว่าจริงๆกราฟเป็นแฟนกับโจ เนื่องจากยังไม่รู้ว่ากลุ่มเพื่อนที่ตัวเองคบอยู่อะตอนเนี้ยคือยอมรับได้หรือเปล่าว่าผู้ชายคบกับผู้ชาย ก็เลยทำให้คำพูดแนะนำของกราฟอะทำให้โจคือ หน้าตึง เฟล แต่ก็พยายามที่จะไม่แสดงท่าทีที่ไม่พอใจออกมาเท่าไหร่นะ พยายามเก็บอาการอยู่ ตอนนี้ในใจของโจคือแบบเฟลอะ ยินดีที่ได้รู้จักอาร์ตก็พูดขึ้น โจก็พยักหน้ารับแหละ กลับยัง โจถามขึ้นเสียงเรียบๆห้วนๆเลยคราวเนี้ย พยายามเก็บความรู้สึกที่ไม่พอใจเอาไว้ข้างใน เออ อืม กูกลับก่อนนะ พอดีกูอยู่กับไอ้โจมันอะ กราฟก็พูดบอกเพื่อนๆใหม่ของตัวเอง แบบท่าทีปกติ อืมอืมอืม เจอกันพรุ่งนี้ สนก็เลยตอบออกมา ก่อนที่โจจะลุกขึ้น ดึงกระเป๋าในมือของกราฟไปถือเอาไว้ แล้วเดินนำไป ทำให้เพื่อนของกราฟหันมามองกันอย่างสงสัย ว่าทำไมโจต้องถือกระเป๋าให้กราฟ กราฟก็ยิ้มเจือนๆ ก่อนจะรีบเดินตามโจไป กราฟก็เดินไปดึงเอากระเป๋าของตัวเองจากมือของโจ แต่โจก็จับเอาไว้ กูถือเองได้ กราฟพูดออกมาแบบเสียงไม่ดังนัก โจก็หันมามองกราฟนิดๆ แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร โจมึงเป็นอะไรอีกวะ กราฟพูดขึ้น เมื่อรู้สึกถึงความหงุดหงิดของโจ กูถือให้ไม่ได้หรือไง โจ ไม่ตอบคำถามนะ แต่ คือแบบพูดแบบนี้ขึ้นมาแทนอะ กราฟ ก็งงอะ ได้แต่กูถือเองก็ได้เหมือนกัน มึงเองก็สะพายกระเป๋าอยู่เหมือนกัน กูไม่อยากรบกวนมึง กราฟพูดออกมาจากความรู้สึกจริงๆ เขาคิดว่า เรื่องกระเป๋า เขาสะพายเองได้ อีกอย่าง คือ กราฟคิดว่าโจ เอ้ย กราฟคิดว่ากราฟไม่ใช่ผู้หญิง ที่จะต้องมาคอยให้ใครเอาใจโดยการถือกระเป๋า ด้วยการแสดงความเป็นสุภาพบุรุษแบบนี้ พอกราฟเอง กราฟคิดว่ากราฟก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะเป็นแฟนกัน และมีสถานะเป็นนายเอก ก็เถอะ สำหรับมึงกูไม่เคยคิดว่าเป็นการรบกวน โจพูดขึ้นกราฟนี่ก็เงียบพอรู้ดีว่า โจอะ ไม่ยอมหรอก และ กราฟเองก็ไม่อยากจะมายืนเถียงกันทะเลาะกันในรั้วมหาลัยแบบนี้แล้วทั้งสองก็เดินมารอรถประจำทางเพื่อกลับคอนโด ช่วงเย็นแบบนี้นักศึกษาก็มารอรถประจำทางค่อนข้างที่จะเยอะนะคะต่างก็พากันมาแบบเบียดเสียดแหละโจกับกราฟต้องยืนเบียดกับคนอื่นๆเหมือนกันโจ จะยืนอยู่ด้านหลังของกราฟพร้อมกับจับราวด้านหน้าไว้ถึงแม้ว่าจะเป็นรถปอที่มีแอร์อ่ะเออ แต่ก็ไม่ได้ทำให้อารมณ์ของโจเย็นขึ้นเลยนะคะกราฟก็ได้ยินเสียงสบถ ของโจเบาๆเป็นระยะเมื่อรถจอดรับคนเพิ่ม ใจเย็นดิวะกราฟหันมาบอกโจที่ยืนอยู่ด้านหลังตัวเองโจก็พยายามที่จะหายใจเข้าลึกๆนั่นแหละค่ะ จนกระทั่งมาถึงป้ายใกล้คอนโดทั้งสองก็พากันเบียดลงมาทุกคนนึกสภาพออกปาชีวิตในกรุงเทพมันก็ประมาณนี้แหละจ้า แล้วคิ้วทั้งสองของโจก็ขมวดซึ่งกราฟรู้ดีว่าโจไม่ได้พึ่งอารมณ์เสียตอนที่อยู่บนรถแต่โจอารมณ์เสียตั้งแต่ตอนที่กราฟแนะนำให้รู้จักกับกลุ่มเพื่อนแล้วแนะนำว่า กราฟ กับโจเป็นเพื่อนกัน ซื้ออะไรขึ้นไปกินไหม กราฟถาม กูไม่หิวโจตอบเสียงแบบห้วนๆหน่อยอะกราฟได้แต่ถอนหายใจออกมาเบาๆเพราะว่าเริ่มจะหงุดหงิดแล้วเหมือนกันที่โจเป็นแบบนี้ งั้นก็ขึ้นห้องกราฟพูดก่อนที่ทั้งสองจะเดินขึ้นมาบนคอนโดและขึ้นลิฟต์ไปห้องของตัวเองแล้วทันทีที่เข้าห้องโจก็เอากระเป๋าวางที่โซฟาแล้วเดินดุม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 เข้าไปในห้องนอนอย่างรวดเร็วโจก็คว้าผ้าขนหนูเพื่อเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำเขาหวังให้น้ำเย็นๆอ่ะจะช่วยดับความหงุดหงิดลงบ้างแหละโจก็ยืนสงบสติอารมณ์ของตัวเอง ใต้ฝักบัวสักพัก ให้น้ำเย็นมันดับอารมณ์ร้อนๆในร่างกาย แล้วจัดการอาบน้ำสระผม ส่วนโจตอนนี้นะคะหลังจากที่อาบน้ำเสร็จก็ออกมา แต่พอออกมาจากห้องก็ต้องชะงักเมื่อเห็นกราฟนั่งคิ้วขมวดอยู่ที่ปลายเตียงแล้วมองมาที่โจ โจก็เดินไปโต๊ะเครื่องแป้งเงียบๆแหละฟีลแบบไม่พูด มึงเป็นอะไรโจไม่พอใจอะไรก็พูดมากราฟพูดขึ้นเพราะทนอึดอัดกับบรรยากาศแบบนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่เป็นไรกูหงุดหงิดเดี๋ยวกูก็หายเองแหละ ปล่อยไว้แบบนี้แหละ โจก็พูดขึ้นมึงหงุดหงิดที่กูแนะนำพวกไอ้สน ว่าเป็นเพื่อนกูใช่ไหมว่ามึงเป็นเพื่อนกูใช่ไหม กราฟก็พูดเข้าประเด็นทันทีเลย โจ ถึงกับนิ่งไปนิด กูบอกแล้วไงว่าปล่อยกูไว้แบบนี้เฉยๆแหละเดี๋ยวกูก็เย็นลงเอง โจก็ยืนยืนยันคำเดิมแต่กราฟเย็นไม่ได้แล้วกราฟก็ลุกขึ้นเป็นหลังไหล่ของคนรักให้หันมาหาตัวเอง กูไม่ปล่อยคุยกันให้รู้เรื่องไปเลยกูรู้ว่ามึงโกรธที่กูแนะนำแบบนั้น กราฟพูดขึ้น โจได้แต่ถอนหายใจออกมาหนักๆ แล้วหันมาหากราฟ ใช่กูโกรธแล้วกูก็ไม่อยากจะชวนมึงทะเลาะกูถึงได้เงียบอยู่นี่ไง โจพูดขึ้น ดวงตาก็จ้องกราฟ โจ มึงช่วยเข้าใจสถานการณ์ตอนนี้ก่อนได้ไหมวะ เราเพิ่งเข้าไปมหาลัยเข้าไปเรียนเว้ย เราเพิ่งได้มาเจอสังคมใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆซึ่งเราสองคนยังไม่รู้จักสังคมนี้ดีพอ กูถึงยังไม่อยากให้ใครรู้เรื่องของเราสองคนตอนนี้ กราฟพูดขึ้นด้วยเหตุผล โจก็ยืนนิ่งเงียบๆเพื่อนที่กูคบด้วยอ่ะ กูดูแล้วพวกมันก็เป็นคนดีระดับหนึ่งแต่กูไม่รู้ว่ามันจะยอมรับเรื่องผู้ชายคบกันได้หรือเปล่า ได้มากน้อยแค่ไหนกูถึงยังไม่อยากบอกใคร กราฟก็บอกออกมาอีก กูอยากให้เราสองคนเรียนรู้และใช้เวลาทำความรู้จักกับที่นี่กับคนกับทุกๆอย่างให้ดีสักก่อน มึงเข้าใจกูไหม กราฟพูดขึ้นอีก โจ ก็คิดตามที่กราฟพูด ในขณะที่กราฟกำลังพูดอยู่ แต่กูไม่แคร์ใครกูแคร์แค่มึง อีกอย่างครอบครัวเราสองคนก็รับเรื่องนี้ได้แล้วทำไมเราต้องไปสนใจคนอื่นด้วยวะว่าเขาจะรับได้หรือรับไม่ได้ โจก็พูดขึ้น กูเองก็คิดแบบมึงนั่นแหละแต่เราสองคนต้องใช้ชีวิตเพื่อเรียนที่นี่อีกหลายปี เรายังมีเวลาบอกเพื่อนๆถึงความสัมพันธ์ของเราสองคนได้อีกนานแต่ช่วงแรกๆกูขอได้ไหมวะขอให้พวกเราได้เรียนรู้ทำความรู้จักกับสังคมที่นี่ให้ดีสักก่อน และเมื่อถึงเวลานั้น กูจะเป็นคนบอกคนอื่นๆเองว่า มึงกับกูคบกันอยู่ กราฟบอกออกมาด้วยน้ำเสียงจริงจัง โจมองหน้ากราฟนิ่งๆก่อนจะถอนหายใจออกมาเบาๆแล้วสวมกอดกราฟ เอาไว้ กราฟก็กอดกลับเช่นเดียวกัน กูขอโทษ กูรักมึงนะกราฟกูรักมึงกูถึงอยากแสดงความเป็นเจ้าของอยากจะประกาศให้คนอื่นรู้อะ ว่ามึงมีเจ้าของแล้วการที่เราได้มาเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่นี่มันทำให้กูกลัวกูกลัวว่า มึงจะคิดว่าการที่มึงคบกับกูมันเป็นเรื่องที่ตัดสินใจผิดพลาดอะ โจพูดออกมาแบบเสียงเครียดๆจากความรู้สึกของตัวเองเลยค่ะ มึงคิดว่ากูไม่กลัวหรือไง กาพูดกลับไปบ้าง โจถึงกับ นิ่ง แต่ก็ยังกอดกราฟเอาไว้รวมๆกูเองก็กลัวว่ามึงจะได้เจออะไรใหม่ๆแล้วคิดว่ามึงตัดสินใจผิดที่มาชอบกูเหมือนกัน กราฟพูดออกมา จากสิ่งที่ตัวเองคิดเหมือนกัน โจก็เลยส่ายหน้า ไม่มีทาง กูมั่นใจ ว่ากูคิดไม่ผิดที่คบมึงโจบอกออกมาทันที กูก็เหมือนกันมึงรู้ไหมโจอะไรที่จะทำลายความกลัวของเราสองคนได้ดีที่สุด กราฟพูดขึ้น โจได้แต่นิ่งฟังทุกคนตอนนี้ ความเชื่อใจ กราฟและโจก็พูดออกมาพร้อมกันเลยค่ะคำนี้ก่อนที่ทั้งสองจะยิ้มให้กัน ใช่ความเชื่อใจของเราสองคนกูไม่รู้นะเว้ยว่าเราจะเจออะไรกันบ้าง จะมีอุปสรรคอะไรเข้ามามากน้อยแค่ไหน แต่กูมั่นใจ ว่าตราบใดที่มึงกับกูเชื่อใจกัน เชื่อมั่นในกันและกันเราสองคน จะได้คบกันไปอีกนาน กราฟก็เป็นคนพูดขึ้น โจก็เลยแบบ <sighs> แล้วก็ยิ้มออกมาให้กับกราฟนั่นสิกูมัวแต่โกรธมัวแต่หงุดหงิดเลยคิดถึงเรื่อง นี้ไป เลยคิดถึงเรื่องนี้ไปอ่ะ โจก็เลยบอกออกมากราฟเนี่ยรู้ตอนนี้รู้สึกสบายใจขึ้นมากเลยนะที่คนรักอะคิดได้ แต่ แล้วโจก็เว้นพูดแบบเว้นๆอะ อะไร กราฟก็เลยถามกลับ ถ้าวันหนึ่งเมื่อถึงเวลามึงต้องบอกเพื่อนๆมึงนะว่ามึงกับกูเป็นอะไรกัน โจก็ย้ำออกมากราฟนี่คือหัวเราะกับความเด็กน้อยของโจเรื่องนี้เลยอะ คือถ้าเรื่องอื่นโจจะเป็นผู้นำกราฟนะแต่ว่าเรื่องนี้ก็คือแบบ โจนางแบบเด็กน้อยมาก เวลาอยู่กับกราฟเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้นางแบบกลายเป็นเด็กน้อยอะ เออเออเออกราฟก็เลยพูดออกมายิ้มยิ้ม รู้สึกโล่งใจที่เคลียร์กับคนรักได้ในที่สุด จอกจอกแล้วเสียงร้องของท้องโจก็ดังขึ้น แฮ่ แหมตอนแรกถามว่าจะกินอะไรไหมเสือกบอกว่าไม่หิวกราฟก็พูดออกมาก็ตอนนั้นกำลังหงุดหงิดอยู่นี่โจก็บอกออกมาบ้าง กราฟก็เลยถามว่าแล้วจะกินอะไรล่ะมาม่าไหมหรือจะลงไปซื้อที่ตลาดนัด มาม่าดีกว่าเดี๋ยวกูทำเองมึงไปอาบน้ำเหอะโจบอกออกมาก่อนจะหอมแก้มกราฟเน้นๆแล้วก็กดหอมยำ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 อยู่อย่างนั้นจนกราฟจิกหัวคนรักออก พอได้และได้ทีละเอาใหญ่ กราฟพูดออกมาใบหน้าก็แดงร้อนเผาก่อนจะยื่นหน้าไปหอมแก้มโจบ้างแล้วรีบคว้าผ้าขนหนูวิ่งเข้าห้องน้ำทันทีเลยค่ะโจถึงกับยืนอึ้งยิ้มกว้างเพราะนานๆทีกราฟ จะยอมหอมแก้มโจบ้าง โจก็รีบแต่งตัวแล้วออกไปที่ห้องครัว จัดแจง หยิบมาม่าที่ซื้อตุน ออกมาสี่ห่อเลยค่ะ เปิดตู้เย็นของสดก็มีไข่ไก่สองฟองกะหล่ำปีบลาบลาบลาแล้วนางก็จัดการ ใส่ทุกอย่างลงไปแต่ยังไม่ปรุงเครื่องปรุงนะคะ สักพักกราฟก็ออกมา มึงมาปรุงดิ โจพูดขึ้น เพราะชอบให้กราฟอะปรุงเครื่องปรุง เพราะว่ากราฟอะปรุงอร่อย โจอะแค่ต้มไว้ แล้วกราฟก็จัดการปรุงเครื่องปรุงชิมเป็นที่น่าพอใจ แล้วก็ยกหม้อมาวางที่หน้าทีวี ซึ่งกราฟก็ถือตะเกียบรอและ ถือช้อนรอและ แบ่งชามแบ่งน้ำออกมา แล้วทั้งสองก็รีบกินด้วยความหิว อร่อยว่ะ โจพูดขึ้น แน่นอน มึงดูด้วยใครปรุง กราฟพูดออกมาอย่างคำๆ ทำไมเวลากูปรุงไม่อร่อยแบบที่มึงปรุงอ่ะ โจพึมพำ ปากก็กินไปด้วย มึงคิดไปเองหรือเปล่า มึงต้องปรุงทีละนิดไปเรื่อยๆ จนกว่ามึงจะได้รสชาติที่ชอบ เดี๋ยวมันก็อร่อยเองแหละ กราฟพูดขึ้น แต่กูก็เคยปรุงตามสูตรมึงนะ กูจำได้ว่าเวลากินก๋วยเตี๋ยว มึงปรุงอะไรให้กูบ้าง ใส่กี่ช้อน พอกูลองปรุงเอง มันไม่อร่อยอยู่ดีอ่ะ โจก็พูดบ่นออกมาอีก กราฟได้แต่ส่ายหน้าให้โจ เออ ช่างมันกินเข้าไปเถอะ กราฟก็เลยใช้วิธีนี้ในการตัดบทนะคะ หลังจากที่กินเสร็จทั้งสองคนก็ช่วยกันเอาไปล้างตามที่เคยตั้งกฎกันไว้ อ่า กูรู้แล้วว่าทำไมมึงถึงปรุงก๋วยเตี๋ยวปรุงมาม่าให้กูอร่อย โจก็พูดขึ้น ทำไมวะ กราฟก็ถามกลับ โจก็หันมามองหน้ากราฟยิ้มยิ้ม ก็คงจะเป็นเพราะมึงใส่ความรักให้กูลงไปด้วยไง มันถึงได้อร่อยที่สุด โจพูดขึ้นพร้อมกับยักคิ้วไปให้กราฟ กราฟนี่แบบแหละเลี่ยน และตอนที่สาม รอติดตามค่ะ